นี่แวะชิม ขาหมูหน่อย แวะชิมขาหมูหน่อย ตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะนะครับ ที่ไหนได้ลานจอดรถเต็ม ต้องวนต้องวนมาสองรอบเลย พามากินขาหมูก่อนนะ ปัญหาใหญ่ของ การเที่ยวกรุงเทพก็คือที่จอดรถนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เที่ยวกรุงเทพยุคโควิดนะครับ วัดอรุณนะครับ อันนี้มาแวะกินข้าวขาหมูข้างทางกัน อ๋อ ขาหมูร้านนี้อร่อยใช้ได้เลย อยู่ นะครับ ขาหมู อร่อยใช้ได้เลย ไม่เหลือ อิ่ม